สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะให้ต๋องอินเตอร์ครับมาหนึ่งหนึ่งกับเมียของผมนะครับผมเปิดตัวผู้ท้าชิงทั้งคู่ครับผมผมให้ต๋องอินเตอร์หนึ่งหนึ่งกับเมียครับทุกคนซึ่งหลายคนคงจะรู้จักต๋องอินเตอร์ใช่ไหมถ้าพูดถึงต๋องอินเตอร์ก็จะต้องเป็น
ปลาไหลในตำนาน
โอ้ย เอ็ม วี พี เกินไปไหม
ไม่มีต๋องคือไม่มีเกมนี้นี่ทำไมถึงชอบปลาไหลแบบหลายคนก็อยากจะรู้นะเอาจริง
ก็มันเล่นง่ายอ่ะ
แล้วมึงไม่คิดจะฝึกตัวอื่นแบบในชีวิตนี้
ก็มาเล่นง่ายก็เล่นอยู่กูตัวเดียวเนี่ย
อ่ะตอนนี้ offlane คุณเป็นตัวอะไรบ้าง
ปลาไหลโอเมนนั่นแหละ
เรามาเล่นเกมกันก่อนที่เราจะหนึ่งหนึ่งแบบให้ warm ก่อนมาดูปุ๊บเปิดมาหนึ่งหนึ่งเลยแบบมันง่ายไปอ่ะมาพูดชื่อฮีโร่ RoV จนกว่าอีกคนจะไม่พูดสามวิใครพูดช้าคือแพ้นะเริ่ม
ลิง
อย่างนี้ได้เหรอไม่ชื่อฮีโร่
ก็ลิงก็เข้าใจว่าลิง
คิกซี่
เทวนัท
ไวโอเลต
ยอน
มาแกงก้า
คิวก๊อต
มูราด
ทูเลน
นาคอส
คิกซี่
เอาซ้
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
คิกซี่
ผมเล่นอย่างนี้กับมันทั้งวันน่ะทำคลิปสั้นน่ะคลิปสั้นนะไอ้ห่านี่แม่งซ้ำตลอดก่อนที่จะเล่นอีกขอทายเสียงฮีโร่ RoV หันหลังแล้วหันแล้วค่อยหันหน้ามาเป็น carry
ทักทายเพื่อนเก่าข้าหน่อยสิ
อะไรครับ
สลิม
ทำแอคอะทำแอคอะไม่ใช่หมูต๋องคิดว่าตัวอะไรครับ carry
เอลสุ
ผิดครับเป็น carry ที่แบบอร่อย
โมเลน
โอ้ถูกต้องครับเมียผมเก่งมากเลยครับต่องเพกเลยว่ะแล้วเล่นเกมจะสู้เมียกูได้ไหมเนี่ยมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเสียเวลาไปนานแล้วเราไปจัดกันเลยดีกว่าหนึ่งหนึ่งเมียผมกับจองอินเตอร์ เอาเลยครับทุกคนกติกาก็คือเราจะดวลกันฮีโร่สามตัวแล้วก็คิวเดียวนะโอเคจะเป็นฮีโร่ที่สองคนเล่นเป็นนะครับซึ่งผมก็รู้ว่าเมียผมเล่นอะไรเป็นต่องอินเตอร์เล่นอะไรเป็นนะก็จะมีคิวกอดเนาะที่เป็น main ของต่องอินเตอร์ซึ่งเมียผมก็เคยเป็นอดีต main คิวกอดนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโอเมนได้อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้คิดอีกตัวหนึ่งอะไรดีให้เลือกไวเลตกับมาลอตเอาอะไรตัวสุดท้ายไวเลตก็ได้ ไวเลตนะ เอาละครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผม คิดว่าต๋องเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนยังไง
ก็ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อ่ะเขาขิงมาแล้ว
ก็รอดู
นี่
หรือจา
อะไรนะ
ว่าหมูหรือจา
อ่าเก็บเลือดได้เต็มที่ คุณคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์คุณจะชนะครับต๋องอินเตอร์ ขำน้ำคุ้ยเลยกี่เปอร์เซ็นต์ในชนะเอาซัดกันแล้วเว้ย
เฮ้ยทำไมมันเราเจ็บกว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วเฮ้ยตัวเดียวจบนะตัวเดียวจบนะกูจะใส่กันตอนนี้เลยละตัวเดียวจบนะตัวเดียวกันนะเฮ้ยตองไอ้ซีลงมาเลยเฮ้ยจะไปเฮ้ยจะไปเฮ้ยจะไปอะไรตอง
อะไรวะ
กูยังตดไม่ทันหายเหม็นเลยเนี่ย นิ่มไหม
โคตรนิ่มอันนี้เมนจริงเหรอ
อันนี้เมนจริงหรือเปล่ามึงไม่คิดจะหนีเหรอ
หนึ่งนาทีเลยนะ
ฮะมึงให้คลิปกูยาวหน่อยก็ได้ฮะมันเร็วไปไหมไอ้ผมให้คุณแก้ตัวอีกทีครับสองในสามไป ถ้า skill หนึ่งมันสไลด์ผ่านโปรไฟล์มันจะลด cooldown ด้วยนะ อ่าต๋องรู้เชิงกว่า สไลด์ไปเก็บเลือดแล้วมีการตีกันเกิดขึ้น ตอนนี้เอาละกด ulti แล้วเมียผมต๋องอินเตอร์เก็บ ulti ไว้แล้วปลูกผักแล้วกด ulti สวนแต่ เป็นไง รู้สึกที่กูหัวร้อนมันที่ผ่านมา
กูไม่แทบไม่ได้เล่นแล้วนะไอตัวเนี้ย
ฮะเขาแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม
เอาจริง ไม่ได้เล่นเลยประมาณสักสองสาม
มึงง่วงหรือหรืออ่อยให้ครับ เอาเป็นบ้าแล้วครับล่าสุดเป็นบ้าแล้วอ่ะผ่านไปครับคิวก่อนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับสำหรับโอเมน
ยินดีต้อนรับสู่
เหมือนในลิ้นเลย
rov
เอาแล้วตอนนี้ครับทั้งคู่ครับ เกิดมาแล้วต่องอินเตอร์ มีการแบบสไลด์นิ้วเล็กน้อยต่องอินเตอร์ตอนนี้
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
วอร์มนิ้ว ชนะเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราจะดวลกันหรือเปล่าให้สองตัวนะ สองในสามก็คือเสมอหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออเออโอเค
อ่าซัดกันแล้วครับตรงกลางเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวต่างคนต่างไม่หนียอมไหมโดนกันเดียวและฟาดมันโอ้ยตังโอ้ยตังกูผิดหวังเลยมึงไอ้สัส
เอาจริงดิ
ไม่เมื่อกี้กด skill ผิด
กด skill ผิดไปกดโดนอะไร
เออ กดไปอีกทางนึงไง
อ๋ออีกทางหนึ่ง
skill หนึ่ง
อ๋อแบบกด auto ไปอีกทาง
เออ เออ กด auto
เอาละครับคุณมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งตัวครับต๋องอินเตอร์ มีฮีโร่ตัวต่อไปนะเอาแล้วโดนล็อกก่อนต๋องอินเตอร์ล็อกคืนจังหวะนี้ต่างคนต่าง damage แต่เหมือนต๋องจะเสียเลือดเยอะกว่า และต๋องสวน execute execute กับตายกดฮิวกดฮิวโดนเมียคาร์บอมคาร์บอมโอ้คาร์บอมอย่าตายนะครับ ไม่คิดจะหนีกลับบ้านไปแบบรอฟาร์มแบบรอ late เราอาจจะเป็นเทพ late ก็ได้นะเว้ยต๋อง fighter อาจจะไม่ใช่ทางของเราเว้ยต๋อง
หมายถึงว่า อีกตัวละครหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไหม ไอ้ต๋องเนี่ยเจอเวลลูกเราเนี่ยยังไหวไหมเราสอนเวลแป๊บนึงอะ
เวลน่าจะชนะนะเอาจริง
เฮ้ยต๋องรอบหน้ากูจะเอามึงมาเจอลูกกูกูจะสอนลูกกู
ได้เลย
ไอ้ต๋องกูไหวไหม ในเมื่อต๋องไม่ถนัด fighter เราก็ต้องจัด carry
ที่จริงน่า น่าจะเอาเอลสูเนาะ
เอ้ยที่จริงน่าจะเอาเอลสูนะ
อะไรวะ
กล้าเปล่า
แล้วได้เป็นเลยนะเอลสูอะ
กล้าปะล่ะแต่เรายิงธรรมดาเป็น
แต่เปลี่ยนได้ปะนะเราเขาเล่นยูเอ
โกงโกงเอลสุอ่ะลองลองตองคอไหนๆเราก็ชนะสองเกมแล้วตองคอเอลสุจัดหน่อย เลยครับสองตัวเท่านั้นนะครับสองในสามนะ อุ้ย ตองซูมโดนก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะ
อย่าลืมนะครับแถบเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ซ่อนไปก็เท่านั้น
จะยากไหมซูมให้โดน เออคิดว่ามันคือต๋อง
ไม่เป็น
ต๋องมันยืนนิ่งอยู่แล้วใจเย็นๆ กลับไปเติมเลือดได้ถ้าไม่ไหวอ่ะจะเดินออกไปทำอืม
บอกว่าเล่นได้เป็นอ่ะ
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่
อย่าอ้างดิ
จริงๆ
ปกปิดมันเอาไว้
เล่นได้เป็น
ก็ไม่เป็นก็ต้องสู้
ไม่ถึง ไม่เคยเล่น
รู้สึกยังไงครับเกมนี้เขาแบบไม่ค่อยเป็น
<laughs> ก็บอกแล้วว่าเอลซู เอล เล่นเอลซูนี่คือแบบเล่น
เอาเอาเอาเล่น
พูดดีๆด้วยยัง
เยอะไง
เอ
ไม่ได้
เล่นเยอะแล้วช่วงเนี้ย
อเล่นเยอะช่วงนี้
ก็เลยเป็นแบบว่า มันก็เลยไอตัว
ถ้าแพ้นี่หมาเลยนะ ตอนนี้ต๋องกดดันและคุมเลือดอย่างต่อเนื่องครับผม
ความทรงจำจะยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป
ตัวเดียวพอไหมอันเนี้ยนานนะตัวเนี้ย ตัวเดียวพอนะเอลสุ เออแค่นั้นแหละ มันยืนนิ่งมันยืนนิ่งแล้วเออ
แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
แล้วต๋องอินเตอร์ซูมมาโดนไปแล้วครับผม ซูมกับเอ้ามือลั่น ulti นั่นไงเออมันไม่ยากเหมือนยูเออะ
เอ้า โดนไม่โดน
อุ้ยสองเมตรแล้วนะครับ โยกอือ
เดินช้านะ
อะไร จี้ อุ้ยมันเก็บเลือดแล้วว่ะ
เปิดฟ้า
นั่นแหละเออ เอาดิตัวเดียวนะอันเนี้ย ไอ้ต๋องเจ็บไอ้ต๋องเจ็บ
ความทรงจำจะยัง
เฮ้ยมึงเล่นทุกวันนะเว้ยต๋องเอาหน่อยดิ
และจะอยู่ตลอดไป
ดี เฮ้ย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 เข้าเลือดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยใครเร็ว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  เฮ้ยโอ้ยใครเร็ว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 ตองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เอาละครับทุกคนวันนี้ต่องอินเตอร์แพ้ไปถึงสามตัวเลยเราควรจะให้มันทำอะไรดีวะไอ้ต่องมึงไหวปะวะเพื่อนรอบหน้าเดี๋ยวคุณเจอกับลูกชายผมผมจะสอนลูกผมมา คุณอยากเอาตัวอะไรเดี๋ยวให้ลูกฝึกมาลูกก็ยังเล่น RoV ไม่เป็นนะเดี๋ยวให้ลูกฝึกมา ตัวอะไรอะ เลือกมาเลยเด็กแบบปสาม โอเมนปลาไหล มึงไปนอนเถอะปะอ่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้ดูกันแล้วเลยครับทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากดูพี่ต๋องทำอะไรก็คอมเมนต์เยอะๆพี่จะได้เชิญพี่ต๋องมาทำคลิปเยอะๆนะครับทุกคนวันนี้ก็ไปกันก่อนบ๊ายบายให้พี่ต๋องไปนอนเนาะไปพี่ต๋องของเราวันนี้น่าจะแพ้เพราะว่าง่วง มึงไปนอนนะไป